และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่กูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อน
อะไรกูเจเคกูคิงเอาในสูตรดำพวกกูเอาไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
รีบมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็ร้องไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งกูคอน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเอง
ว่าทำกันไปเมื่อก่อนมันไม่มีใครมาแรงอยากจะสูงมึงก็ต้องบินมันไม่มีใครมาอุ้มชูเสือมันก็มีเขี้ยวแต่ไม่มีพิษเท่าเขี้ยวงูมึงอยากจะเดี่ยวมาแฟมิเลียไอสัตว์ไม่ต้องมาเสียบกูไม่ชอบพวกเอาหน้ามาวางท่าอยู่ใช้ใจเงินแดงพวกกูมีเป็นล้านแต่ไม่ใช่สมชายและใช่ใครตีพวกมึงให้เสร็จให้เพื่อนหอกกูไว้ใจและเงินทุกบาทกูสุดจริตมึงลองจะผิดกูต่อไป
ไม่ช่วยแต่มันโดนกูเตะฟังกูทำไมมึงไม่เกะกะยิงหอยลวงพวกมึงเห็นป่ะ เอ็ม พี ทุกไฟพวกมึงเห็นชาและ เจ เค ปีนี้พวกกูจะ on the top มึงไม่รู้จักก็เข้าไป search กูสูตรดำหนักรอกูไม่ชอบมันสมองก็แต่เวทไม่ใช่มาเป็นไหนเพื่อนกูมันอีกเนตอนกูก็เต็มมันฉลามกูก็โหดมาตากันดีๆอย่าให้เปลี่ยนโหมดและกูไม่โกงถึงแม้ใครจะไม่แคร์ที่มันรู้ที่กูเติมมึงไม่แลบอกที่กูทำในตอนนี้มันไม่แฟร์สัตว์และกูก็แค่สัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
อะไรกูเจเคกูคิงเอาในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
รีบมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็ร้องไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งกูคอน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดู
และความแข็งแกร่งกูมีอีกเพียบอ่ะเดี๋ยวกูก็เก็บไปเกลี้ยงแล้วพวกกูทำกันมาเท่าไหร่ทำได้แค่นี้อย่าเอามาเทียบมึงอยู่เงียบๆไปนั่นแหละคือดีที่สุดพวกกูคือ เจ เอ เค มึงไม่มีทางให้หยุดไม่ว่าจะหมัดอาวุธของชุนกูอัปเปอร์คัตมันหนักแบบคูณสองแน่นอนว่า double punch ไอ้ทางเดินกูสูงชันเป็นที่รู้จักใน จี ที เอ และเป็นราชาของสูตรดำเขาเรียกว่ากูว่า เจ เค
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดี
Bring back the summer.